ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพิมคีรานั่นเองนะคะ ก็พิมคีราเนี่ยมาจากชื่อจริงนะคะ ก็คือพิมดาว คีราก็คือกีรติขจรอนันต์ก็คือนามสกุลนั่นเองค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Peach Juliet นะคะ ก็คือชื่อเก่าของเรานั่นเองค่ะ แต่ว่า rebrand ใหม่ครั้งใหม่ปังกว่าเดิมค่ะ อุ้ยขนลุก วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้นั่นเองค่ะ เป็นลุควาเลนไทน์ยั่วบดกรุบกรุบนะคะ แต่งหน้าง่ายค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพียงแค่เน้นที่ปากแล้วก็ความฟุ้งของใบหน้านั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็คือห่างหายกันไปจากการทำรีวิวนานมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ก็เราทำการเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยการลงโทนเนอร์ของ Kiehl's แล้วก็ลงเซรั่ม Dark Spot นะคะ จากนั้นก็ลงเจ้าตัว Facial Cream นะคะ Ultra Facial Cream ตัวนี้ก็ทำให้หน้าค่อนข้างชุ่มชื้นมากๆเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ใบหน้าพร้อมในการแต่งหน้าแล้วค่ะ รองพื้นที่จะใช้วันนี้นะคะเป็น YSL นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น All Hours นะคะ encre de peau เบอร์ บี สี่สิบห้า ค่ะ ลงกับแปรงแบบนี้ค่ะ ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปากแห้งพอสมควรก็เลยจะใช้ Dior ตัวนี้นะคะในการทา ให้ปากชุ่มชื้นก่อนค่ะ อืม เราว่าตัวนี้มันโอเคมากเลยนะ สีสวยแล้วก็ค่อนข้างให้ความชุ่มชื้นดี ลิปลูกคุณหนูสุดตัวนี้เป็น Dior Addict Lip Glow ศูนย์ศูนย์สี่ Coral นะคะ สวยน่ารัก ราคาประมาณพันนิดๆ แล้วเราก็จะทำการลง Eye Primer นะคะ ซึ่ง Eye Primer ที่จะใช้วันนี้นั้นเป็นของ Essence ค่ะ I Love Stage เราว่ามันดีมากเลยนะตัวเนี้ย นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีเนื้อเนื้อหน่อยนะคะ แล้วก็เวลาลงเนี่ยใช้นิ้วลง วนๆก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเซตทุกสิ่งทุกอย่างด้วย Jung Saem Mool ตัวนี้ค่ะ เขาเป็นแป้งที่ค่อนข้างคุมมันได้ดีมากๆเลยทีเดียว ตัวนี้เขาชื่อ Jung Saem Mool Skin Nuder Pact นะคะ สี Clear Light ค่ะ ให้มาทั้งหมด สิบเอ็ด กรัม คือแบบโคตรเยอะ เยอะมาก จากนั้นนะคะเราก็จะวนๆตรงแถบด้านข้างเขาก่อนค่ะ แล้วค่อยลงบนใบหน้า ปัดตาด้วย โอเค เขียนคิ้วกันต่อเลยนะคะ ด้วยเจ้า อี ทู ดี ตัวนี้ค่ะ เราก็จะทำการปัดคิ้วก่อนนะคะ วิธีการเขียนคิ้วก็คือแบบแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเลยนะคะ มันไม่มีวิธีตายตัวทุกคน ก็เขียนตามแบบที่เราคิดว่าเราโอเคกับมัน ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ฝุ่นเขียนคิ้วเนี่ยในการถมเขานั่นเองค่ะ ฝุ่นเขียนคิ้วที่ใช้นะคะเป็น Benefit Fool Proof Brow Powder ใช้มานานพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็นางก็แบบเริ่มฮิตแพนแล้วล่ะ อืม แบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวเบอร์สามนะคะ เขาจะมีมาด้วยกันทั้งหมดสองสี เราก็จะใช้สีอ่อนในการวนๆกับแปรงซูว่าตัวนี้นะคะ เขียนคิ้วไปแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันก็คือแบบดูไม่สวย มันดูโบ้ง มันดูคิ้วตันนะคะ ก็เหมือนใครบางคน วิธีแก้คิ้วแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ใช้แปรงแบบนี้นะคะ หัวพุ่มๆ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ เราก็จะได้คิ้วหัวคิ้วแบบฟุ้งๆแบบนี้แล้วนะคะ แก้ง่ายมาก แต่ว่าทำไมเขาไม่แก้กัน ไม่รู้เหมือนกัน แต่งตากันนะคะ ด้วย palette นี้ค่ะ NYX Swear By It นะคะ แล้วก็จิ้มสองสีนี้เลย ผสมกันนะคะ จากนั้นก็ระบายลงบนเปลือกตาของเราค่ะ ใช้สีน้ำตาลนะคะ เป็นสี transition เนาะ แล้วก็จะทำให้ดวงตาของเราอะค่ะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการลง glitter บนตาของเรานั่นเองค่ะ palette ที่ใช้นะคะ เป็น Morphe ค่ะ palette นี้เราก็จะใช้สีทองต่อนะคะ สีทองแบบนี้โอเคค่ะ เปลือกตา glitter เราได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะลงสีที่มันค่อนข้างจะเป็นสีแบบอิดๆส้มๆหน่อยนิดนึงนะคะ ก็คือสีนี้ค่ะ แตะอย่างเบามือนะคะ เพราะว่าถ้าแตะแรงเนี่ย พังแน่นอน คือแบบค่อยๆเติมอ่ะ มันจะมีโอกาสสวยกว่าลงไปทีเดียวแล้วแบบบึ้ม แบบนั้นจะแก้ยากนะคะทุกคน เขียนขอบตานะคะด้วย Lilybyred ตัวนี้ค่ะ เป็น Starry Eyes นะคะ Gel Liner สีน้ำตาลแบบนี้ ประมาณนี้ ขนตาปลอมที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็น Nessychoice ของ Onnbaby นั่นเองค่ะ รุ่นเซ็กซี่นะคะ อันนี้คือแบบดีมาก ฟุ้งมาก แล้วก็ดูน่ารักมากๆด้วยค่ะ ก็จะหยิบเขาออกมาจากแพนนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดหัวตัดท้ายนั่นเองค่ะ ตัดค่ะ ให้มันพอดีกับหัวตาเรานะคะ จากนั้นนะคะใช้กาวติดขนตาค่ะ ค่อยๆป้ายลงไปนะคะ ไม่ต้องป้ายเยอะนะ เพราะว่าถ้าป้ายเยอะมันจะแห้งช้า พอแห้งช้ามันก็จะทำให้แบบขนตาของเราเนี่ยดูหนักแล้วก็เลอะเทอะมากๆ พอกาวให้แห้งหมาดๆแล้วนะคะ เราก็จะแปะลงไปที่ ตาของเราเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ง่ายมาก ปัดขนตาล่างกันนะคะ ด้วยเจ้า Canmake ตัวนี้เลยค่ะ ปัดแก้มกันนะคะ ด้วย Tarte Palette นี้ค่ะ เราก็จะจิ้มสีชมพูนะคะ ปัดแก้มกันนะคะ วันนี้เราก็จะปัดแบบอย่างเงี้ย shading สร้างแสงและเงาให้ใบหน้านะคะ ด้วย Hourglass Ambient ตัวนี้นะคะ เป็น Universe Unlock ค่ะ ตาดา น่ารักไหม สีแบบ ชื่นใจ เราจะสร้างกรอบหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้วยเจ้าสีนี้ค่ะ ข้างนี้ก็จะดูหน้าตอบกว่าอีกข้างหนึ่งนะคะ ขอเหลาดั้งอีกเล็กน้อยด้วยสีเดิมนะคะ เหลาดั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่ม ไฮไลท์ให้ใบหน้าค่ะ เทียบกับข้างนี้นะคะ ข้างนี้ก็คือยังไม่ได้ลงไฮไลท์ แต่ว่าข้างนี้ลงแล้วก็คือ จึ้งนะ อืม นิมิตนิใจ สวยไหม ชอบ มันแบบ ว้าว วับ สุดท้ายนะคะ ตบด้วยลิปสติกนั่นเองค่ะ วันนี้ใช้เป็น Lilybyred นะคะ เบอร์ ศูนย์หก นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือ finish look ของลุคนี้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันไหมคะเพื่อนๆก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ subscribe ให้เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะคะ ก็ หวังว่าจะได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ว่างมาก ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้แต่งลุคไหนนะคะ บอกกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย